สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี และพี่น้องทุกท่านเช้านี้ฮะ ขอบคุณมากๆครับที่ติดตามรับชมกันด้วยดีเสมอมาฮะ โอเค ไปกันเลยครับ ชุดนี้ วีโก้ สี่ประตูติดตั้งเช้านี้แล้วนะครับ คันนี้เลือกหุ้มหนังเป็นสีครีมขาวฮะ แผงประตูหน้าครึ่งท่อนใหญ่ฮะ ตัวนี้ฮะ แปดหกสี่สี่ ฮะ สวยๆฮะ อีกหนึ่งลำฮะ ตัวนี้ใช้ Power Gatia สี่หกศูนย์ นะฮะ ตัวเก่งของเราเลย ตัวนี้ฮะ รับประกันยาวนานถึงหนึ่งปี ภายใต้แบรนด์เกาหลีฮะ ขับแผงประตูหน้านะครับ ปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย พี เอ็ม เจ็ด แบนด์จาก วาย เอส เค ใหม่ล่าสุดครับ วาย เอส เค เจ็ดแปดเก้า ฮะ แผงหลังสีสันสวยสดงดงามแนว วี ไอ พี ฮะ เลือกใช้ไฟเป็นสี warm white ฮะ แผงหลัง แปดหกสี่สี่ ที่เราคุ้นเคยครับ สำหรับงบประมาณ สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทจะได้แบบนี้เลยนะครับ แผงหลังคันนี้ขับด้วยกาเทีย สี่หกศูนย์ ครับ อีกหนึ่งตัวฮะ เป็น Power Amp ตัวที่สอง อยู่ในกระบะแอมนะครับ สำรองไฟด้วย คา เอ็กซ์ หนึ่งล้านไมโครฮะ คันนี้ครับ ร้อยทับร้อยฮะ ไม่เคยเสียแม้แต่ตัวเดียวครับ มาดูไฮไลท์ในตู้ฮะ ตู้สล็อตพอร์ตนะครับ บางคนเรียก แบนพาร์ท คว่ำดอกนะครับ แล้วแต่นะครับ โอเค ขับด้วย กาเทีย เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับ หรือที่เรียกว่าเรียกว่า จี ที เจ็ดแปดหนึ่ง นั่นเองนะครับ ตัวใหญ่อลังการนะครับ ตัวนี้ สองพันห้าร้อย วัตต์ ขับซับ สิบสอง นิ้ว โครงหล่อ แม่เหล็ก สอง ก้อน หนึ่งร้อยแปดสิบ ครับ เป็นไว้คู่นะฮะ ภายใต้แบรนด์ วาย เอส เค ฮะ ตัวนี้ชื่อเสียงการันตีตัวเองอยู่แล้วนะครับ โอเคครับ ในระบบที่เราแนะนำ ครบครันกันแบบนี้เลยนะฮะ งานแบบนี้รวมถึงงานติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ใน สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ พร้อมกระบอกฟิวส์มีไฟแถมให้ฟรีนะ ในชุด สองหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับ รวมถึงระบบสายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายแบต สายลำโพงนะครับ สายสัญญาณอยู่ในชุดนี้แล้วนะครับ เรียบร้อยเลยนะฮะ อันนี้เป็นคิวงานติดตั้งนะครับ เป็นใบงานที่เราออกให้ลูกค้าทุกคันชัดเจนแบบนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่จองเข้ามามั่นใจได้เลยนะครับ ว่าคุณจะได้แบบนี้แน่นอนตามใบงานนะครับ ที่เราคุยกันไว้นะฮะ รูปแบบงานติดตั้งรวมถึงรูปรถของคุณรวมถึงยอดเงิน แล้วก็ยอดมัดจำที่เข้ามานะครับ แบบนี้เลยนะฮะ โอเค คลิปนี้นะครับนะฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ รีวิวก่อนติดตั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูงานติดตั้งลงรถจริงว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เสียงดีแบบไหน เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะฝากไว้เพียงเท่านี้ลาไปก่อน เช้านี้หนาวนะครับ อบอุ่นร่างกายกันด้วย สวัสดีครับ